สวัสดีครับพบกับผมนายพี่ก่อยนะครับกับรายการพี่ก่อย Channel ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำตาเรืองแสงนะครับ ขั้นตอนแรกคืออันนี้เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับทำให้มันเป็นภาพขาวดำครับ ทำมันมันจะได้สวยๆเออ วิธีทำนะครับ กด Ctrl Shift แล้วก็กด U นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ ก็เทสีดำทับไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ Filter ไปที่ Render แล้วก็นี่ครับ ลากไอ้นี้ให้มันตรงครับ เนี่ยให้มันตรง ร้อยแปด โอเค ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตัว ตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย อ่านไม่ออก ตัวเนี้ย ตัวนี้ แล้วก็ อันแรกครับ ให้เปลี่ยนจาก normal เป็น skin นะครับ โอเคไป มันก็จะได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเรา อยากได้สีอื่นก็กด Ctrl U ครับ อันข้างล่างไม่ต้องไปปรับครับ ปรับแต่ข้างบนเนี่ย เนี่ย ลองเลื่อนๆดู สีอะไรดีวะ สี สี สีเขียวนะครับ แล้วก็จะเลื่อนให้ตรงกับตา แล้วก็กด Ctrl J นะครับ ปุ๊บ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา Ctrl T ครับ ทำให้มันแคบลงอย่างเงี้ย แล้วก็ดึง ลากมันออกมา แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับ แล้วเราก็ไฟล์ save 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 as นะครับ เซฟให้มันเป็นเนี่ยครับ ไอ้ เจ พี จี เนี่ยครับ ชื่อมันก็ใส่ไปมั่ว เซฟ โอเค เนี่ยครับ แล้วเราก็จะได้ ไอเนี่ยครับ สำหรับวันนี้เราก็มาสอนเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม